อ่ะโอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับผมเปิดเปิดสว่าน ขุดนะครับวันนี้ สิบ ชั่วโมงสว่านใหม่นะครับหนึ่งหัวสว่านใหม่หนึ่งหัวนะครับผมได้มาทั้งหมด หัวละ หนึ่งจุดสี่ห้า นะก็สิบหัวก็ประมาณ สิบสี่จุดห้า เอ็ม นะครับตีไป สิบห้า เอ็ม ตอนนี้เบสประมาณ ยี่สิบ บาทแล้วกันนะผมได้ในราคาเหรียญยี่สิบ บาทก็ตีไปสักสามร้อยบาทนะครับคลิปนี้มูลค่าสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราขุดได้คุ้มหรือเปล่านะคำนวณให้ทุกคนดูเลยนะครับก็ผมได้เคลียร์ของที่ได้จากในนี้หมดแล้วนะครับก็จะมีแค่บัตรตัวนี้ยี่สิบเอ็ดใบเดี๋ยวเราหักลบที่หลังเนาะ ก็ที่ไม่มีอะไรละนะครับ กูลูกแก้วก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหักลบเอาแล้วกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรมั่งนะ อี พี เริ่มต้นที่หกล้านเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราขุดทั้งคืนเลยนะคืนนี้นะครับ ว่าได้คุ้มหรือเปล่านะครับ อี พี นะถ้าเราได้หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านเราจะหักลบไปทั้งหมดเก้าบาทนะครับ ล้านละเก้าบาทตอนนี้นะครับเราจะหักลบไปนะเดี๋ยวเราจะคำนวณให้ทุกคนดูนะโอเคก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนจบเลยครับผม let's go อ่ะโอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมในการขุดสิบชั่วโมงของผมนะครับผมก็ถือว่า ค่อนข้างจะขาดทุนแน่นอนดูจากทรงละนะครับผมก็เราวันนี้เราใช้งบไปทั้งหมดอ่าสามร้อยนะครับผมสามร้อยบาท อี พี ที่เราได้มาทั้งหมดก็ประมาณนะครับประมาณนะ สิบเอ็ดล้านนะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อวานนี้นะผมก็ขุดไปนะครับก็ตอนเริ่มตอนหกล้านเจ็ดนะครับตอนนี้ขึ้นมา สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะได้ทั้งหมดสิบเอ็ดล้านนะครับคิดเป็นเรทเงินเรทเก้าบาทนะครับผมก็ประมาณเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมอ่า ก็ถือว่าตอนนี้เราก็ตามทุนอยู่ประมาณสองร้อยหนึ่งบาทนะครับผมก็หักเข้าอ่า อี พี ไปแล้วนะ แล้วก็ของที่เราได้ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับผม <laughs> ถือว่าเราแม่งดวงโคตรหมานะครับผมดวงไม่ดีนะครับผมดวงไม่ดีเลยเนี่ยดูเลยตรวจสอบดูไม่มีอะไรเลยครับที่ได้ขึ้นจากถาวรไม่มีเลยนะครับสักชิ้นเดียวเลยนะ อ่าเห็นปะ ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยนะไม่มีเลยสักอันเลยนะที่ขึ้นจากอ่าขุดนะครับไม่มีเลยจริงๆนะครับ ที่ผมดูมาแล้วนะครับไม่มีจริงนะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นี่เพิ่งเปิดเปิดคอมมาเลยนะ คือมันหลุดไปด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรด้วยนะเห็นไหมก็เริ่มต้นจากยี่สิบเอ็ดตั๋วนะครับตั๋วเราได้มาเท่าไหร่ ตั๋วเราได้มาทั้งหมด สา เท่าไหร่อะสามสิบสองตั๋วปะ น่าจะขึ้นมาทั้งหมดสิบเอ็ดตั๋วนะครับสิบเอ็ดตั๋วนะจ๊ะน่าจะสิบเอ็ดตั๋วนะครับนี่ไงสามสิบสองขึ้นมาสิบเอ็ดตั๋วก็ตั๋วละประมาณสักเจ็ดหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นสิบเอ็ดตั๋วประมาณเจ็ดแสนนะครับก็ประมาณอ่า สิบห้าบาทตีไปสิบห้าบาทพอนะสิบห้าบาทก็ตามทุนอีกนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทโอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทก็คือลูกแก้วแล้วแหละตอนเนี้ยอือหือ ก็คือของที่ได้ครับก็คือดูมแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ใบ Fortune Attack แลกเปลี่ยนไม่ได้ครับใบโบอ่าอ่า Blessing ก็แลกเปลี่ยนไม่ได้ครับแม่งแลกเปลี่ยนไม่ได้คืออะไรงงจัดเลยนะแล้วก็ลูกแก้วที่ผมได้มาก็จะเป็นบวกเก้านะอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะบวกเก้าพวกบวกเก้านะครับบวกเก้านะครับเนี่ยบวกเก้าอันนี้บวกอันนี้ก็คือได้มาใหม่นะ นี่บวกเก้านะครับได้มาใหม่นะครับแต่ถ้าบวกสิบผมมีอยู่แล้วนะครับที่เมื่อวานนี้นะก็ถ้าได้เปลี่ยนได้ใบนี้ใบละยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทนะครับก็เหลือประมาณหนึ่งหกหกครับใบนี้ใบละประมาณสี่สิบบาทสองใบครับก็เหลือประมาณแปดสิบหกบาท แปดสิบหกบาทอันนี้ก็ตีไปใบละหกบาทพอเหลือแปดสิบบาทนะครับขาดทุนประมาณแปดสิบบาทครับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะดวงไม่ดีสิบชั่วโมงนะครับก็ถ้าใครขุดน่าจะดวงเดียวผมอาจจะได้ของถาวรมาก็น่าจะคืนทุนแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยขุดไปสิบชั่วโมงได้แค่นี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะจะไม่เจ็บเยอะนะสามร้อยได้คืนมา สองร้อยกว่าบาทนะครับก็ขาดทุนประมาณแปดสิบบาทนั้นได้ อี พี มาด้วยนะเราไม่ต้องวิวด้วยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงอยู่แต่ก็ตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ไม่รู้จะเขาจะแก้หรือเปล่าก็ฝากทีมงานด้วยนะครับมันแก้หรือว่าเป็นอย่างนี้แล้วครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าคลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์นะขอสักยี่สิบไลค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาสว่านสองหัวใหม่สิบชั่วโมงให้ครับทุกคนนะถ้าไม่ถึงก็ไม่ได้ทำนะครับอยากเห็นผมเสียตังค์ก็กดกันมานะผมขอสักยี่สิบไลค์นะไปแล้วครับผมคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ